เห็นความแม่นเป๊ะของสายสืบเราไปแล้ว จะบอกว่าที่ฟอร์มตกทายผิดไปหลายปีต้องยกมือไหว้ขอโทษปรัสนีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ
เอาทำกันอึ้งทั้งสตูดิโอ โอ้โห เรียกเสียงฮือฮาทั้งสตูดิโอของเราเลยนะครับ keyword คือ หกร้อยซีซีครับ
โอ้โห ลิคิดว่า สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าคุณเอกกี้ล่ะ
คือตอนนี้ถ้าขอไทยจริงขอไทย สี่สิบสอง
รู้ว่า สามสิบ ปลาย สามสิบเก้าอ่ะไป
สามสิบเก้า
น้อยไปเลยอ่ะ
จิ๋วหกร้อยซีซีคุณอายุ
ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปี เอาทำกันอึ้งทั้งสตูดิโอเออถามความรู้สึกจิ๋วเลย
ขอโทษ
ถามความรู้สึกจิ๋วเลยนะถามถามตรงๆตอบตรงๆ
ค่ะ
สายสืบคนไหนพูดแล้วเราเจ็บสุด
เจ็บทุกคนเลย
เจ็บทุกคนเลย เออและตอนนี้คุณทั้งสองคนนะครับมีเงินรางวัลตั้งต้นนะครับ สามแสน บาทสนับสนุนโดยเรพาริลเจลเอ็น และถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับปรัสนีคนแรกของเรากันเลยนะครับ เดี๋ยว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 เห็นหน้าปรัสนีหมายเลขหนึ่งของเราแล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แอร์ทายว่ายี่สิบเอ็ด
ใช่
ใช่
หมอฤทธิ์ล่ะ
ริว่าเขาตัดผมทรงรองทรงเนี่ยเป็นนักเรียนมัธยมไหมถึงไหมต่ำไปปะ
ต่ำไป
ต่ำไปใช่ปะ
น้อยไปใช้คำว่าน้อยไป
เออน้อยไปเออริว่าน่าจะประมาณ ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่คุณเอกกี้
อยู่ในระหว่าง ยี่สิบ ต้นๆน่ะต้อง ยี่สิบสองอ่ะลูกเนาะลูกเนาะ
แต่เขายืนเรียบร้อยมากเลยอ่ะตอนนี้
ใช่
ไอซ์หลวงพระเนตร
ครับ
คุณอายุเท่าไหร่
สิบแปด ปีครับ
คลิปน้องไอซ์ที่เวลาลงไปนี่มีคนดูตลอดเลยนะเออหลักแบบหลักล้านหมดตลอดทาง
ครับ
ทำไมทำไมคิดว่าเขามาชอบเราเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือนกันเขาหน้าตามั้งครับ
อะไรทำให้เรามั่นใจแบบนั้น
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่หมายถึงมีคนเคยมาบอกหรืออะไรยังไง
มีมีบ้างครับ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าไง
เขาบอกว่าหน้าตาดีครับ
อ่าแล้วเราตอบเขาว่าไง
ผมก็ว่าพ่อแม่ให้มาครับ ไม่ไม่กล้าพูดบางทีก็บอกว่ามันเป็นกรรมพันธุ์ครับพี่
อ๋อ
แอร์คิดว่าแม่อายุห้าสิบสี่ค่ะ
ห้าสิบสี่ปีสำหรับคุณแอร์ คุณเอกกี้เหมือนยังคิดก่อน
เลขหกเลขหกถึงไหมเลขหก
ไม่ถึง
ไม่ถึงแน่ๆใช่ไหม ลิฟว่าน่าจะประมาณอ่ะห้าสิบ ห้าสิบเป๊ะ
ห้าสิบเป๊ะๆเลย
ครับ
คุณเอกกี้ครับเหลือคุณคนเดียวแล้ว
ประมาณห้าสิบ ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามอ่ามีติดติดกันนี่สองคนนี้ติดกันตลอดเลย
เออ
ชอบเรียนแบบตลอดเลยอ่ะ
แบบ
หนูตอบ
ฉันกำลังวิเคราะห์ของฉันว่าเออต้องเป็นพี่ของพี่แอมเป็นพี่ของพี่มาช่าอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมากประมาณ
เทียบรุ่นเขาเทียบรุ่นกันอยู่
เรื่อยๆ
เอาล่ะนี่คือข้อมูลของแก๊งสายสืบสองหน้าของเราคุณยังมีตัวช่วยเหลืออยู่สี่ตัวช่วยจะใช้ตัวช่วยไหนสำหรับปรัสนีท่านนี้ไหมครับ
คนดังครับ
คนดัง อ่างั้นเรามาดูคนดังคนนี้กันเลยครับ เมลกิฟสัน เกิดปีเดียวกันกับปรัสนีท่านนี้ครับ จะเปลี่ยนจากห้าสิบสองปีเป็น
ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามขยับขึ้นมาอีกหนึ่งปี
เปลี่ยนทำไม
เอาล่ะปรัสนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุห้าสิบสามปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ ผิดหนึ่งปีเงินหาย เจ็ดพัน บาทเรามาลุ้นกันว่าคุณเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ครับ เอาเอายังไม่หยุดอีก เฮ้ย เอายังไม่หยุดอีก เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะหยุดจะหยุดไหม สองแสนเอาหลุดสองแสน
แม่จ๋า
เอาแสนแปดหยุดไหมแสนแปด เอาแสนเจ็ดหมื่นเก้า พี่ตุ๊กครับทุกคนกำลังตะลึงกันอยู่พี่ตุ๊กช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าอายุจริงๆของพี่ตุ๊กวิยดา คือ
หกสิบสามปีค่ะ
พี่บอกไม่ถึงเลขหกอ่ะ
สวัสดีครับ เห็นปรัสนีหมายเลขหนึ่งครั้งแรกคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่ครับ
หนูรู้จักพี่เขาอ่ะ อ่ะน่าจะอายุประมาณตอนนะตอนนี้น่าจะประมาณ น่าสักเกือบน่าจะสี่สิบ สี่สิบสามแล้วกันค่ะ
สี่สิบสามปีเห็นครั้งแรกคิดว่าเขาอายุสี่สิบสามปีมาถามสายสืบส่องหน้าของเราดีกว่า
พี่เขาถ่ายคลิปไหม
ไม่เคยเห็นคลิปพี่คนนี้เออ หรือว่ามีมีในคลิปปะ
เหมือนพี่เขาเคยแบบ
เกี่ยวกับมายากล
มายากล
ใช่ปะ
ใช่
เขา
แต่ว่านานมากแล้วอ่ะเหมือนเขาเป็นผู้ช่วยมายากล
ใช่ปะ
ใช่
เขาเป็นผู้ช่วย
เตอร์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 
ไม่ใช่
บิวทำไม
เขาไม่ใช่เรา
คิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
แอร์คิดว่าพี่เขาเป็นคล้ายๆแอร์เขาใช้ความตัวเล็กอะมาทำให้ดูอายุน้อยแต่จริงๆพี่เขาอายุไม่ได้น้อยค่ะพี่เขาอายุสี่สิบหกแล้วค่ะ
สี่สิบหกเลย
คิดใกล้แอร์มากเลยนะครับด้วยความที่พี่เขาค่อนข้างตัวเล็กเนี่ยเราก็จะดูว่าพี่เขาเนี่ยอายุยังน้อยอยู่แต่ถ้าเกิดอ่องวิเคราะห์จากบริเวณผิวหน้าก็อาจจะรู้ได้ว่าพี่เขาเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะนิดนึง
เออ
อ่องคิดว่าสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าใกล้ๆกันเลยสี่สิบหก สี่สิบห้าหมอฤทธิ์ล่ะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองโอ้นี่ไล่ๆกันสี่สิบสองโฟกัสบอกสี่สิบสามนี่สี่สิบห้า สี่สิบหกคุณสำลีคุณอายุเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามปีครับ
สามสิบสามปีโฟกัสทำไมตกใจอย่างนั้นอ่ะ
ไม่ก็คือตอนที่เห็นพี่เขาแต่ก่อนอ่ะเรารู้สึกว่าเขาโตแล้ว
พี่เขามานานมากแล้วว่า
อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเห็นปรัสนีท่านนี้แล้วคุณคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
พี่โยโกะรู้จักอยู่แล้ว
ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแหละ
เราเรารู้ไหม
ใช่ไม่รู้
อ้าว
แต่ต้องมากกว่าฉันแน่นอน
เหรอ
เอาเราเป็นเบสนะเราสี่สิบห้าใช่ไหมพี่โยโกะอุ้ยอยู่ในวงการก่อนเราเป็นสิบปีอะ
จริงเหรอ
แอร์ขอทายว่า
อ้าว
อ้าวนี่อยู่ดีก็ดึงไปก่อนเลย
แม่
เขาสัตว์ตั้งนานนี่เขาสัตว์นั่งปูสัตยายไปนี่ดึงไปหมด
ก็แม่คิดนาน
อ่ะทายก่อน
แอร์ขอทายว่า
อะไร
ห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามปีคุณเอกกี้
พี่โยโกะแต่พี่โยโกะยังดูดีอยู่เลยอ่ะ
ใช่
พี่เราเยอะอ่ะอยู่วงการตั้งแต่เราเด็กๆเราเด็กๆ ห้าห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่หมอฤทธิ์
ฤทธิ์ขอทายว่าเป็นอะไรที่ Amazing ไปเลย
เออ
ก็คือดูเด็กกว่าอายุมากหกสิบ
แต่ดูเด็ก
คุณ Amazing เกินไปเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่
กระชากอารมณ์มากเลยนี่คนอื่นเขาห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่คุณซัดหกสิบเลย
พอฤทธิ์ไทยพวกพี่โยโกะกำลังจะถอยหลังกลับบ้านเลย ยิ่งเห็นนะ
เอาล่ะ
ไวไง
ปรัสนีหมายเลขสี่ครับคุณอายุสี่สิบแปดปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่มั่นใจเลย
ใช่หรอไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับขออนุญาตถามอายุจริงๆนิดนึงตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าปีคุณเอกกี้คุณเอกกี้ครับ
คุณพี่
โอ้พี่
ก็พี่เขาทำงานก่อนฉัน
ไม่ใช่
แต่เราเห็นคุณโยโกะนานมากแล้ว
นานนานนานกว่าแล้วก็เขาที่ยูเอสทีหลังทีหลัง
ยู เอช ที ไง
ทีหลังใช่
จริงเหรอ
เท่ากัน
เซอร์ไพรส์มากเลยตรงเนี้ย
แล้วเราก็เชื่อ
กันเลยเนาะ
เออไม่ต้องเลย
โอ้โหนี่
นี่นี่
เธอเล่นละครกับฉัน
หมอฤทธิ์เคยเจอคุณโยโกะใช่ไหม
เคยเจอใช่ไหมครับ
เคยเจอไหม
เคยเจอในซิทคอมมั้งรู้สึก
อ๋อซิทคอม
แล้วคุณทายเขาอายุเท่าไหร่นะ
หกสิบอ่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเจอกันหลังเวทีเลยนะลูก
ฟังฟังลิศก่อนนะครับคือลิศอะคอยตามพี่เอกกี้ไปหมดเลยครับพี่เอกกี้ว่าสี่สิบห้าฉันสี่สิบห้าแล้วก็บวกกับฉันไปประมาณสิบปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามเลยเห็นไหมเออ คนนี้เลยฮะคนนี้เลยฮะ
ถ้าไม่แม่นไม่ต้องพูด
โอ้โหชุดสีสันแพรวๆเหลือเกิน
พี่ปอยฝ้ายอ่ะ เขาเพิ่งแถลงชื่อเขาเอ้ยแถลงอายุเขา
แถลงชื่อหรืออายุ
ในออนไลน์ใช่ใช่ครับซึ่งลิศได้อ่านมาแล้วตอนแรกลิศไม่คิดว่าพี่เขาจะอายุเยอะขนาดนี้เพราะพี่เขาดูแบบว่ากระฉับกระเฉงยังดูเป็นเด็กอยู่
เออ
แบบร้องเพลงสนุกอะไรเงี้ยนึกออกปะเออถ้า
ตอบเลย
ถ้าลิศจำไม่ผิดนะในนั้นน่ะบอกว่า เลข
แปดสิบหก
ไม่ถึง
งอมเลย
ใช่คือประมาณเลขห้าเลขหกอะไรอย่างนี้เลยอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะใช่พอลิศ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 อ่ะอึ้งมาก่อน ใช่
แอร์ตอบก่อนเลย
อ่ะแย่งตอบ
ห้าสิบหกค่ะ
คุณแอร์ตอบห้าสิบหกคุณเอกกี้อ่ะ
จริงเหรอ ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า อ้าวหมอฤทธิ์
จริงเหรอ
เฮ้ยหรือฤทธิ์ดูมาผิดปะ
ฤทธิ์แกดูผิดหรือเปล่า ฤทธิ์แกก็ฟังเชื่อข้อมูลแกเนี่ย
อ่ะ ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง เอาล่ะงั้นมีเวลาสิบห้าวินาทีในการตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ห้าสิบสี่ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ จะจะเปลี่ยนคำตอบไหมครับจะเปลี่ยนต้องกดนะ กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจากห้าสิบสี่ปีเป็น
ห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกปี เอานี่เชื่อคุณแอร์เหรอ
น้องยังงงอยู่เลยอะ
ปรัสนีหมายเลขสองครับคุณอายุห้าสิบหกปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่งั้นมาลุ้นกันเงินของคุณจะหายไปปีละ สามพัน บาท เงินคุณจะเหลือเท่านี้ครับ เอายังไม่หยุดเลย เอาไปอีก
เอาแล้ว
นี่ปีละ สามพัน นะ
โอ้ย
หายไป สี่หมื่นสองพัน แปลว่าคุณผิดไปสิบสี่ปี สวัสดีครับคุณปอยฝ้ายครับ
สวัสดีครับ
เอ่อคุณปอยฝ้ายครับ
ครับ
คุณอายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองครับ
เอาล่ะคนอื่นคนอื่นคนอื่นผมไม่ถามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
ผมเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะผมอายชาวบ้านเขา
ไม่ไม่ ไม่มันไม่ได้เป็นความผิดใครเลยถ้าจะเป็นความผิดคือนี่
จะไปดู
หกสิบพี่พี่เพิ่งบอกพี่เพิ่งบอกประวัติในออนไลน์สักอย่างไปไหมฮะมีคนมาสัมภาษณ์ประวัติพี่เร็วๆนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเลย อะไรเมื่อกี้ตั้งหกสิบตั้งหกสิบ
สี่สิบสองอ่ะ
เอ้ยเรานี่ไปดูใครมาวะ
แล้วพูดด้วยนะหูยพี่เนี่ยผมตกใจมาก่อนเลยอย่างนี้ด้วยนะ
อ่าบางทีเราดูหลายคลิปมันก็อาจจะสับสนได้
ใช่ครับ
ยังไงคุณปอยฝ้ายยังหนุ่มและจิตใจยังหนุ่มอยู่เลย ใจเย็นใจเย็นโอ้ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราโทษหมอฤทธิ์คนเดียว
หกสิบ
ฤทธิ์สร้างประวัติศาสตร์ให้กับรายการอีกแล้ว
แต่ว่ามีเพลงที่สร้างชื่อให้กับเรานั่นก็คือ
มันต้องถอนครับ
มันต้องถอนอ่ะแล้ววันนี้โชว์สักนิดหนึ่งได้ไหม
โชว์ได้ครับ
โชว์ได้
มันต้องถอน สู้ๆนะครับ งักงักมันเป็นงักงักงัก งักงักงักมันเป็นงักงักงักมันเป็นกะอึกกะอักมันเป็นชึกชึกจักจักมันเป็นดักในจักกักมันเป็นบ่คึกบ่คัก ตึมดื้อดื้อดื้อตึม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 ดื้อ ตึมตึมดื้อดื้อดื้อตั้ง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 เอ้าจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ส่งลงเสียงเหล็กมันเป็นส่งลงเสียงเหล็ก ส่งลงเสียงเหล็กมันเป็นส่งลงเสียงเหล็กมันเป็นบอลลงบอลเล็งมันเป็นคือโซ่บอเข่งมันเป็นวินบินเซ็งเซ็งมันเป็นลงลงเองเล็ง ตึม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 ตั้ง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 จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน ถอนยางยาวขอบคุณครับ
นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ นอนไม่หลับเทวไม่ได้ขยับไม่ได้ปั๊บปั๊บจะหลับลงได้ยังไง นอนไม่หลับอยากมีแค่ร่วมขยับใส่เอวปั๊บปั๊บเดินให้มันสะใจ